ตัวเยอะตัวใดเบิ่ง
ไม่
กันเฮาก้อยนี่น่าจะได้หลายอยู่เฮ็ดมือ
เป็นเฮาไม่เฮานอนป้าเตลอ
มันเอาล้านเออล้านห้าบ่เราสิ่งใหม่
เป็นเฮาเนี่ย
แกมมันนะ
เราเท่าข้าวแล้วเราเก็บลูกเก็บ
นี่คันทันได้หมดเลยนี่
โอ้ยฉัน
อ๋อของโหย
กระดัง
กินเฮ้ย เออ เราก็ไม่
โอ้
โอ้ยไข่มันส้มรีบบัด
<laughs> พอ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 แล้ว
โอ้เชื่อวันนั้น
เชิญนะ
เออเชื่อ
เดี๋ยวไปนอน
น้ำปลาเชื่อกัน
มา ทักทายสบายแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ทุกคนตอนค่ำๆวันนี้ก็เฮาก็
ปกติมันเป็นสปริง สปริงก็อัน รถแก้วนี่
ได้มาโฮมตัวเดียวอยู่เฮือนเนี่ยทุกคนเลย มาแต่ป่าก็
มันเป็นแก้วมันใสๆนี่นะมันเป็นเวลาไฟมันลัดวงจรแก้วมันจะขาด
KHONG ไป ให้หาเกี่ยวข้าวขนข้าวอยู่หายหมดแล้วแล้วประคองเกี่ยวแล้วทุกคนขนแล้วละ
อันนี้ มันเป็น
เดี๋ยวถ้าปั้น มาก็
มันมีตัวนั้นมันคือตัว
ตอนนั้นมาแต่ป่าก็มาเว้าหรือกระถางมาเฮ็ดก้อยทุกคนเลยบัดนี้มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดก้อยกระถางกินแลง
ถ้ามันฮ้อนมันจะไม่ขาดมันจะ เป็น
กับบ่พัดบ่พัดก็มาหาก็มาแตหน้าพัดก็มาแตหน้า6
เขาต้องตัด
โมงกว่าแล้วบ่พัดถ้าบ่พัดมา พัดกำลังนั่งแผงปลั๊กไฟอยู่
แต่มันจะอ่อนด้วยนะไปได้
สะพอนก็ นั่งยิ้มยิ้มเปื่อยๆอยู่
อ่าคือมันเหม็น
เบิดเอาบ่พักนะสะพอน
จังหน่อยก่อน
จะไปเฮ็ดลาบมัน
ถ้าจะเฮ็ดก่อน
นั้นบักทางบ่
พาไปเฮ็ดก่อน
ลูกไปอันนี้จะเอาแป๊บเดียวแล้ว
โอเคมีคนเอากระถางเอาไปดิ
มันไข่เพื่อนเอาไปจอดนะ
ตัวเดียว ตัวเยอะตัวใดเบิ่ง
ไม่เม็ดไม่แนทโลที่
กันเฮาก้อยนี่น่าจะได้หลายอยู่
ที่สาว
ก้อยกระถางนี่ถ้าเฮาก้อยเอาผักเอากระดูกไปผักเอาเดี๋ยวคน
ที่ข้าว
มันได้หลาย
บ่
เนี่ยแต่ว่ามาแต่ มือมาแต่ป้าว่าหรือกระถางยัดเอาบ่ว่าพัดจี้ลำลามนะเอาเก็ดนอกก็ยัดตู้เย็นไม่โดนเฮา แข็งไว้
เอาไปพบก่อน
มันก็ได้เวลาแล้ว
ปกติกระทา มันมีสดดิ เขาเข้าช่องซีดไปหนังมันแห้ง
มันสีหลายเนาะ
แกมแถวโหพี่เลยมันเลยลายชิ้นนะ
เอ้า เป็นเลยนะ เฮ้ยเขาอีกนี่
ปิ้งมาโถพี่เลยมัน
โอ้กระปิ้งบ่
ชิ้นลายให้ได้โถมันแกมพี่เลยมัน
เสียตัวนั้นเนาะ ตัวน้ำละลา
ป้องตาม
แล้วตัวนั้นใหม่โอ้ตื่มเดียวนี่
จับเอาน่าจะได้ตัวนั้นขึ้นไม้นะโดดจับเอา
กินข้าวโพดเบ้เบ้เบ้ข้าวโพดเจ้า
ขึ้น ขึ้นไม้อย่าได้อะไร
ไม้บ่แม่นไม้มันเด้ไม้อันเด้เอาไปนะ
ไม้อยู่นองอันดี
เออ
ไม่กินของกันปี
ลืมคืดยามันโดดก็เลย
น้ำมวยต่ำ
ขึ้นไปขึ้นมาลองเบิ่งว่าป่อง
เบิ้ง มีถึงแต่มีถึง ยันไม้มันมีมั่นคงนะ
ใช้ได้แบบนี้มีเงินอะไรได้แบบ
ตกน้ำมันลิบโลดนอ
ลิฟต์ล่ะนักกระถางนะ
ตกซ้ำขี้หินสมาขี้หินตกมันตกนะ
ฉันอะไรบีผู้อะไรป้อมคืออยู่หันแล้วนะน้ำจะไหลแห้งคำนึกก็ยาก ประสบการณ์เขาได้
สมาขี้หินตกก็น้ำปัดน้ำเลิกนอ
เออ
ลงได้ตีนนี่คุ้งแล้วลงแคมๆนี่กับเพ่งข้อละ
ค่าเงินมึงกูได้คัน มีเงินใช้แล้วนี่
แต่มันบ้าเนี่ยได้คอมันชิแนบ กระแตบเจ้าไม้โลด ถามก็บอกหอยฮัน
เนี่ยแต่ว่าคือไม้นี่
นี่เลย
อยู่ร่องคล้องมั้งอยู่ในพาได้มาพัน
อ๋อ
อยู่วะ สักที่
ตลก กระถางนี่ย่ามเดิน จอไข่เลยทุกคนจอไข่เป็นไข่เม็ดข้าวสารละ เวลายามเดิน4 เดือน 5บ่ยามแรงๆอ่ะน้ำไม่แห้งอ่ะทุกคนกระถางไข่นะ
สีลายเนาะ
ซีนลายกระถาง
อ๋อตัว ขี้เรื่องเยอะ เหมือน เห็นห้อยนะบางคนก็ว่า ห้อยผีโพงบางคนก็ห้อยเสือบางคนก็ห้อยหมี
มาเด้อ ห้อยอันนั้นห้อย
บางคนก็ห้อยบางคนก็ห้อยเฮห้อยอัน ห้อยเฮ
จันกองเว้าห้อยอันนั้นได้
ห้อย
เป็นห้อยหมีห้อย เห็นทางคอหรอเห็นใหญ่นะ
นั่น
จันกองเว้าแล้วไทยบ้านกระตองได้ตลอดเราได้อยู่
เบิด
หายเห็นนั่นน่ะคันเฮาไปปังมันแล้วมันเจ็บนี่มันโดดชะโดดเรา มันใหญ่ได้เห็นทางคอจมูกสองโซ่
เห็นในนั้นอันห้อยหมี
พอห้อยมีบัดไปนะว่าห้อยเฮเฮมันลอยน้ำ
มันลอยน้ำบ่มัน
เฮ เฮผู้บัดมีตุ้มมีตัวมีเห็นน้ำกับผมกับเพม
อันนั้นจันกองว่าเห็นได้
องค์มันช้ำองค์มือเดียวเอง เฮ้บ่
ห้อยพี่จำฝ่ามือ
เออ
ห้อยนะ
เงืดอยู่
โอ้เฮ้เพื่อวิวจ้าโคยาวๆช้ำมัน ช้ำ
โยจันกองว่าเห็นนางคอ
เห็นนังคอเพื่ออยู่
มีแมน
เป็ดแล้วนั่นจับปะนั้น
จ้าเห็นนังคอ
เห็นนางคอ
ห้อยจุ่มมาเรียนกับห้อยกันนะ
เยอะฉันเลยฉันลงเห็นนางคอ
เห็นนังคอกระช้ำ
อยู่คือใช่ไหม
เป็ดแล้วนั่นจับ
โย หามก็มีเลย
จำได้บ่
โยก็มีเลย
จำโมเมนเมนโทน
ว่าเหม็น
ความเมนโทนบ่
จับเนื้อนอกมันเป็นเห่าได้
เห็นนังคอนั้นสองคนหามก็ มีแพ้มันก็มันยืด กันเก้าคอแล้ว
ไม่ได้หาตี
เทียงเดียวเรื่อง
ไม่ได้เอาติ
อันห้อยบ่ KHONG เห็นอยู่แคมบอนนะทุกคน อยู่บ่อนเฮาโลด
อยู่บ่อนโลด แต่บ่ KHONG เชื่อว่าเป็นหมี เพราะว่ามันมีอัน อีห้อยนึงนะ มันเป็นห้อยจุ่มๆ คล้ายๆ กับส่ำฝ่ามือ ส่ำกำมือนึงนี่ล่ะ ห้อยจุ่มๆ คล้ายๆ กับห้อยหมา แต่ว่ามันห้อยเยิง
มันไปนี่คือห้อยมือเฮาคุ้มนี่
นั่นน่ะ แต่ว่าห้อยตัวนั้นน่ะ พี่ มันยาว พี่
ไปนี่
ส่ำฝ่ามือนึงยาว พี่ พี่ ห้อยตัวนั้นน่ะ เพราะว่ามันแล่นน่ะ ตอนแรกมาคิดว่าห้อย คิดว่าเห็นมันมีน่าจะมาว่ะ เห็นมันก็ช็อต ตวาม ตวามแบบที่ส่ำควาย อันควายแล่นน่ะทุกคน
ส่ำควายน้อยพาเข้าบ่
ส่ำควายน้อยแล่น ตวาม ตวาม ตวามนำนะ แล่นไปนำ มื้อตึงพี่น่ะตกใจ บ่ KHONG น่ะแล่นถอยไปรับบาดนึงแล้วนี่ตกใจ แล้วก็เฮาไปเบิ่ง ไปคอยไปเบิ่ง ย่านซื่อ มันก็ย่านซื่อว่ะ เพราะว่ามีคิดว่าพี่เหลือมันจะมาคือเฮาไปนี่นะ มีย่านคน
ไฟลุกทึนๆ อยู่ ไฟค่อยแบะพื้นมาสุมซื่อลุกทึนๆๆ
KHONG กำลังนึ่งข้าวอยู่
KHONG นึ่งข้าวอยู่บ่อน ค่อยไปหาละแลง
คันห้อยหมีแล้วมันต้องไปในนี้ ห้อยหมีคือองค์มืออันนี้
ลุงผมมันว่ามันเป็นห้อยหมีทุกคนเลย หมีป่า มันมีได้ย่านใด
มีย่านคน
จันกองว่าไปเห็นหางคอแล้วบ่ เห็นหางคอเนี่ย หางมันสีเกลียวเดียว เป็นเกลียว เป็นเกลียว เป็นเกลียวนะทุกคนเลย เขาเจ้าเอิ้นเป็นคอ คันมันเกลียวเดียว
เอิ้นเห็นหางคอ
นับเป็นคอละ ความใหญ่มันก็อายุมันก็นับเป็นคอ จักคอหนึ่งเท่าเลย
มันใช่ไหม มันมันเลยโอ้โห นี่ขนาดปลาแช่ตู้เย็นไว้ยังมัน
มันเอาล้าน ล้านห้าบ่ เอาสิ่งใหม่ เอาคันเป็นล้านห้าก็เอา คันเป็นแล้วเบิกมา
ซอยเดียวนะ
มีคือลอกก็คืออันนี้เลยก็แกะเอาบ่
จิ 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 เริ่มเป็นคือชิ้นไก่ชิ้นเพิ่นนะ
ไปหนังมันเบิ่งหนังมันเหนียวไว้
มันก็มีได้นอกได้เหนียวนะฮะ
เอ้ย มันกรอบ มันเหนียวแล้วมันกรอบด้วยหนังมันนะ
มันหยาบเลย
เอาปลา
เอามีดซอยๆ แล้วก็กระดูกมันก็
มันนะลุง
เออ มัน คือยานมันหนาวแล้วนะ
ว้า มีนะ เสียทุกแกงนะ อ๋อ ตกเบิ่งดู
หอมมาดู
กระดูกมันน้อยๆ นึง
บ้า กระถาง มันนะ กระถางตัวนี้กระปอม ถ้านับเป็นกระปอมเป็น 10 มันได้กระปอม
ว้า อยู่จัก
ว่าไอ้
ตัวใหญ่ ตัวเทิกใหญ่นะ ตัวผู้นะ ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้นะตัวแม่นะ เยอะสุดตัวนี้ละ
นี่ก็จะมี นี่ก็มีบ่
ตัวผู้เยอะกว่านี้ตัวผู้นะ
มีลองเห็นตัวผู้มั้ย
ตัวผู้คือกระปอมตัวผู้ล่ะ มีหอนมีไปเลยคือเดียวล่ะ มันแผงคอมันแน่คอ มันยังอ่อนแดงๆไม่ได้ ไปกับนครพิการสองตัวตัวผู้
นะ นี่พัด
เออ
ที่นี่ที่วันนี้ที่อัน88แล้วกู คุณจะขึ้นไหวใช่ไหมล่ะ พนันว่า3 นาทีแล้วมันขึ้นไป ที่ นั่นนะ
โอ้
ลองยำกับกรอบกรอบกรอบเลย
สีลายเนาะ
ฮ้อนขนาดเลย <laughs> ฮ้อนใน ข้างนอกมันจะมีโอ้โหมีฮ้อนไปเลย เอาซีมาฮ้อนขนาด
อ้าวเจ้าก็ลงมัดแล้ว น้ำตาลมะพร้าวมาได้ดาวเรื่องนั้น
แกมมัน
เจ้าละเท่าข้าวแล้วเราเก็บลูกเก็บเอามัดคักแล้วปะ
แกม ทึกๆแห้งไง
อันนั้นมาแกมมัน
น้อย แบบคือกระปอมภูกระปอมเลยนะ
นะขึ้นรอบหน้ายังละมานอยู่นะ มีมานหมูนะเขานะ มานในกระทางกับหนู
ไก่ สุดๆเลย
โอ้เงิน2,000นั่นน้อง <laughs> วักสองซ้อโลด
สุยๆหลังเดียวนี่ขึ้นไปลงมา ที่เพื่อที่มันนะจักมือละทีเอาเถอะ จักปีเลยแล้ว
นะเฮาจักปีเลยแล้วเฮายังทันได้สำนาน เฮายังผ่านน้อยอยู่ คือผ่านใหญ่เขากินก้อน เดี๋ยวผ่านใหญ่เขาก็หมดแห้งถ้าผ่านใหญ่ก็หมดแห้งหมดแล้วเฮายังกิน
คันหมูมีดับก่อน
<laughs> หมูมีดับมัน หาเด้อหมดแล้ว มันวิทย์ยำพลนี่มันก็ยังละอันนั้น
<laughs> วิญญาณผลกับสติเลยจะได้หมู หลังจากมันสิถือแหว
ห้อยมันก็มีเห็นซ้ำ เห็นมันห้อยวิทย์ยำพลนี่
เตาอยู่เติมเตากัน
มาทุกคน เป็นลายให้ได้นะนี่
เฉพาะแต่ซีนเนี่ย
พอสีเนาะเฮาเลือกเอาแต่สีมันเต็มมาโถย
เต็มถ้วย
โอ้ไปเลยมามันนี่ก็พักในเวลาพัก หิวข้าวได้หน่อย
มีผักและซอย
เขาอยู่เขากินน้ำเพอเรา
ช่อยบ่
ซอยซอยเป็นตอนนี้
เลี้ยงดูเพิ่น
อย่ามาพักโปกคือหลับป่านี่ได้
โห
เดี๋ยวไม่เคยเฮ็ดเนาะ
ซอย ซอยซอยเป็นตอนแบบคล้ายๆเฮาจี้นะจี้แบบมันชิ้นหนังไปเลยนี่ซอยซอยซอยเป็นตอนนู้น
แล้วคันอันมาชมเนาะมีมาชมเบิ่งมาชมครับ
มีบ่คันชงมาได้
กงมงแลต่อหน้าเหินนะ
มะนาว มะนาวก็ได้มาชมก็ได้คักหมด
โอ้มะนาวก็มีอยู่ ข้าก็ก้อยกระปอมดูเลย มีกินก้อยกระปอมไปกระปอมมันหายากบาดนี้
อยู่ป่าเห็นอยู่ได้กับอยู่ป่า
เพื่อจะได้ตัวนึงมาง่าย เอากระปอมง่ายด้วยเลยก้อยบาดนี้ มีค่อยได้กินยังเท่าดอกอัน เบิ่งก้อยบาดก้อยแล้วมันจะได้หลายซ้ำเลย ยังบ่เคยกินนะก้อยกระเท้านะกินแล้วก้อยกระปอม
ก้อยแหน่แซ่บ จีจะมี
แหน่เจ๊แหน่ยังมีเคยเห็นน้องกระโตมัน
ก้อยแหน่แซ่บแต่ซีนลายแหน่นะมีแต่ซีน
แหน่ตามด่านนั้น
แหน่ทั้งหมดละตามด่าน
โอ้จำปกติมันแม่นหมดละ
กูปีๆแล้วห้อยหางแก้วแก้ว นี่ ใหญ่เราเห็นนะลุง กับ3 นิ้วเลยแหน่ใหญ่เจ้ากับแกนี่ โปตัวเดียวละใหญ่กว่าหมู่ได้เอาละก้อยละ
โอ้เนื้อแน่นๆเลย นี่ขั้นทันในมดเลยนี่
ยายโอ้ยฉัน คน มี ก็เสีย ครับคือต้องไปพอที่ไปกินเพิ่นโต มาหาถ่ายถ่ายห้องไว้นี่คือจะเก้าแล้วดีๆนะ ขึ้นว่าสมัยกันหลายแนวแล้ว ลูกหลานนี่แหละมาอยู่หากินที่แถวนี้ ลูกหลานเก่านะลูกเก่าหลานเก่าแล้วล่ะ มาอยู่หากินเนี่ยแล้ว
อย่ามาเฮ็ดพัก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 คืออะไรเนี่ย อย่าพักเล่นๆ
อันนี้แหละพอดี
เอาเรื่องเอาเฮ็ดเลยเฮ็ดกินได้
เฮ็ดพักพักแต่เคยเฮ็ดแต่ลาบปลาเฮ็ดดุลาบปลาดุ เฮ็ดคือลาบปลาเด้อ
เอา
อันนี้เขาก็ ซอยแล้วละ ลายเลยคนนี้ลายเลย ตัวเดียวค่าตัวเดียวเนี่ย พวกหมดนี่มา
ไวเลย เอาเดียวละหมดกัน
เต็มถ้วยไปใช้กัน อ๋อครึ่งถ้วย
กระดังตัวน้อยๆนึง
ตัวน้อยตัวเดียวนึงครึ่งถ้วยโทษ สองตัวดิเต็มถ้วยสองตัวเนาะ มา เฮ็ดลาบปลาดุบอกกันละ มันสิลองก้อยกระทะ กระทางเบิ่งมานี่ เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นเทื่อนึงนะกะ
เป็น
เป็นเลยบัดนี้
จื่อไว้ สูตร มา จื่อไว้ เอาเกลือแป้งนัวกับมะนาวมาคั้น
ก็อย่างนั้นเด้ เพราะว่าปิ้งกระถางหัวท่าบี คักปิ้งเป็ดอีก ลองเบิ่งเทื่อหน้า
เทื่อหน้ารอบหน้า อันเทื่อนี้มีสดปะเลย หลายคนอยู่ คืนให้เขาไปปั้นเนาะ มากิน
หลายคนอยู่มา มันก็ได้ไปกินข้าวคนไปอ่ะ กินมื้อ กินแล้วก็มื้อ นี่คนก็มื้อแห้งไง
หั่นผัก หั่นผัก เป็นเลยลิ้นพันเดียวเลย น้ำก็อาบอยู่เด้ ยังเลิกงาน ก็เลิกงาน
มีแน่นอน มันเจ็บบ่
มาปรุงก่อน ชื่อทำเลยดอกนี้ก็ได้ ประมาณนี้เนาะ
เออ มีฮอตบกนะ เออ กระถางเอิบแล้ว เป็นน้อยๆ อ่ะ มีปล่อยมันจุ่มไปเลย ไปหาส้มเข้ามา มะนาว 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 เดี๋ยวบุคคลขึ้นไปเอาจุ่ม <laughs> มันที่ได้
เอาละไปกันแล้วแล้วแหละ
คุโชโหเลย
ไปเด้อ มาชมพูอีโห ไม้เสียบท้องนี่ติ
ถ้าปุ๊ด ปุ๊ด ปั๊บ ปุ๊
2 บาท โอ้ย
ไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน
โอ้ย โอ้ย เจ็บ
เจ็บย้อยมาชมนี่ เอามันมา เออ เอา เล่า โอ้
โอ้ย ไข่มันชมนี่
พอ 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 พอแล้ว
อู้ อุ้ย ไว้ ไว้ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
มันเงียบ
เจ็บ เจ็บ
ทรมานเลยนะ กูจะกินก้อยกระดาษ
ล้างมือกันแป๊บนึง
เดี๋ยวไปเพิ่มมันเฮาหนึ่งนะ จังหน่อยนึง
แบ่งก่อน
นี่ ซื้อผักนะทุกคน
เอาไปโง่เชื่อวันนี้
เชื่อนะ
เออ เชื่อ
คือเป็นโน่
น้ำปลาเนี่ยเชื่อจะเป็น มันเป็นน้ำ
เก็บกระถางอันทาเกลือก็บ่แห้ง <laughs> เกลือ
ไปเชื่อลายขึ้น
คันก่อน คันก่อนนะ คันมันเท่าเนื้อครับ เฮ็ดแล้ว ครบไปทั่วทีปแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ้ย ครบกี่แฮ อ๋อ คันรถบีบ บีบ บีบ คัน คัน คันคักเด้ เพราะว่ามันจังเฮาเนื้อทุกคน ปกตินี่ คันปิ้งบีแห้งคักนี่เฮาสิ ปกติเขาเจ้าสิปิ้งพอแต่เลือดมันเซายิ้มแล้วเอามาก้อยนะ
นี่จะจนให้เยื่อกรอบเนาะ
<laughs> เยื่อกรอบ เวลาคันมันสิมีน้ำเนาะ
นี่เธอมาชมนะ ยังมีน้ำออกมา
มันจะสุกโพดแล้ว
สุกโพดทาว่าอยู่ เขาจะปิ้งพอแต่สำลาใช่ไหม คักแล้วบัดนี้ ชิมดูบ่ KHONG
คักบ่ สมก้อยนะ
อ๋อ ตก ชิมดู เป็นเลย
โอเคแล้ว เดี๋ยวพักกันแล้ว กินเลยเนี่ย
ฮะ อะไรบ่
เอาอันนั้นเสื้อวันนี้
ปรุงโคไม่คิด
เอาเสื้อแล้วก็เข้ามาโอ้ย
ลืม
แล้วก็
ยังไม่ได้เสื้อมาคิดก็ไม่กระแซบละ
สองบงเลย พอบัดนี้
เข้ามือ เข้ามือ
หอมดิ
ขนาดชิมนี่ท่านละเชื่ออันเขาไม้มาคิดก็แม่นแซ่บละ
มาพักลงบาดนี้ โอ้ย มาชมเพิ่นหลายแล้วนี่
โอ้โห นี่กระเดวกระเดวกระเดวอยู่ ผักลง ผักลงรอบสอง
โบกนี่โบกขลุ่นตัวนี้ว่า
โบกขลุ่นเนาะรอบสอง
โบกขลุ่นเนาะ
สดๆเลย <laughs> มาชมสดๆเลย
อ๋อ ถูก ก้อยกระถางทุกคนเลย มีหากินง่ายๆได้เลย
โอ้ ของป่าเนาะ เพื่อหากินง่าย
ก้อยกับเทื่อที่สองของปี แม่นบ่วะ เทื่อที่หนึ่งของปี ครั้งแรกของปีนี่
กินอยู่ก่อนนี่
แม่นบ่
แม่นบ่ ได้ซื้อไปได้กินนะ
ได้เสียได้หลายเทื่อแล้ว กินเนี่ยเทื่อที่สองของปี
ซื้อแล้ว มีซื้อแล้วมากินดิบ ไปกัด
กัดเอา
ถูก เพื่อได้กินก้อยกระถางนี่สุดยอดแล้วนี่ กว่าก้อยแล่นี่นะทุกคนนะ รสชาติมันก็ต่างกันเลย อ่ะ ชิม ชิม
ชิมก่อน
มันก็จับได้อยู่ เลยรสชาติ
เดี๋ยวละ ผ่าน อาหารเสริมของเฮากับเมนูประจำหมู่บ้าน
ประจำทุกโคเฮิรน
ประจำหมู่บ้าน แกงหน่อไม้ชื่อกับปูแดงได้
ถามเพื่อกะ
อันนี้ ฝีมือสะพอนคือเก้า สะพอนหาเปิดไปได้แล้วนอกจากหน่อไม้กับกระปู ที่เนาะ แซ่บอยู่เลย ไม้อัน ไม้บง กินไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
ก้อยกับอันนี้ก้อยกับปอมนักแก้วก้อยกระทางแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ ก็มีโท่ได้มีแต่โท่
มีข้าวบานนี่
มีได้ยามนี่
โบ่งเลยเชื่อ
มา คือว่าพัดซิมก่อนเลยเฮากะยกกับว่าพัดเลย
นะคำไม่ใหญ่ทุกคนเลย หมด
หมดชงกันจะกิน
เลยแคบพี่บอก
เอาดูพอ ชูเดนี่บอก
ก็หามากินแต่เงิน
ไม่กินแต่เฮงนาน
ว่า ไปที่5 ปีมักกู
มันแบบไม่ได้มั้ง
แล้วตอน พอเพิ่นเอาตะกร้าอย่ามาเป็นกระสอบเพิ่นแล้วนะตัวเยอะๆอยู่ซ้ำฮอลแลนด์ ซ้ำแลนด์ซ้ำมกเยอะมกเยอะอยู่เคียวอยู่
เดี๋ยวนี้มันบิเยอร์เยอะกับบิเยอร์เบลเลอร์
มาทุกคนเข้าเดียวทุกคนเลย เมนูเฮานี่ถือว่าหายากที่สุดแล้วนะ ข้าวโพดกับแม่มันก็กินอิ่มแล้วได้เพิ่นกินปั้นแกงหน่อไม้ก่อนแล้วทุกคนเลยปั้นก่อนเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วตอนนี้นะประมาณ8-9 โมงแล้วมั้งตอนนี้เนาะ
8 โมงปลาย
8 โมงปลาย มา
น้ำเบียนมาดุงทางหนูอยู่หายอยู่
มันก็เนาะก็ไป ง่ายๆที่5 โมง6 โมงกว่า
มาบึงหาก็เห็นอยู่หน้าเขา หน้าเขาให้ลง
มีใจหายไง
ลืม
ไปเชาไปป้าแล้วให้แล้วบาดนี้
เมื่อเบิ่งเงินเลยเขากระทะไปไหม้เงินเลย
ผู้ไม่
ไปช่วยเอาให้ตาบเลย เราให้พยายามขี้มือเนี่ย แมวก็พยายาม
เราแบบนี้คนลึกอะ
นกเขานกคือมันนกนั้นมันเคยจับเนี่ยนกเขา
นกเขา
นกเขาเนาะ
มันเขา บ่เห็นมันจับอยู่ตอนนั้น หลายเทื่ออยู่เขา
เฮามีจักกันเจ้ามีนะด้า
เอาก็ไปเชื่ออยู่หั่น
ไม่บอกเฮาเนาะ
เราก็เชื่อมือมา
ที่เฮามือ
ถามอยู่เพิ่นนู่นไม่ไปยามบ่
มียามเนาะ
นี่ลูกมา ถ้าชื่อก็ตามมือน้องเนาะ ที่มือเอามือที่มือ
อันถึกมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง ตาย แล้วบางตัวนะ บางตัวก็ถึกก็ตาย
เนื้อถ้ามันเป็นหมเหรอ
เป็นหมมันมีได้ ขึ้นมา นั่นตาย
เอาได้ไปซื้อดีก็เป็นเนี้ย ทั้งนก ทั้งนก ทั้งเบิร์ดเนาะ ลุ้นลายดูอยู่ป่า
มีแต่นกเลย นกเขา นกเขาจะมีภาพ
มาทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงก่อน บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า พุ้นละ ขึ้นป่าพุ้นละ จะเจอกันที่บ้านนี่ จะได้กินกระทางไปนี่นะ